บีมอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เงียบๆเลย เห็นยัง เนี่ย ตัววันนั้นน่ะ
เขาแอบมองเราเขารู้ว่าเรามอง
บีมบีมอยู่นิ่งๆนะ จะให้
เขารู้ว่าเรามอง
ได้ปะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย บัดบัดปิดกระจกไว้บีเสียงเลยไม่ได้ยินบีมบีมอย่าทำเสียงนะ
แต่เขารู้ว่าเรามองเพราะเขามองเราอยู่
ตัวใหญ่นะบีเนาะ
ใช่ ตั้งแต่วันนั้นก็ยังอยู่ในท่อระบายน้ำไม่ไปไหนเลย
ใช่ ไม่ไปไหนเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะ นี่ครับวันนี้ได้เห็นตัวเต็มๆแล้วนี่ป๊าคุยกับแม่ว่าป๊าจะหาอะไรอะเอาหินอะ ไปอุดรู มันจะได้ไม่ต้องขึ้นมา นี่คือมันขึ้นมาอาบแดดบี
ช่างเขาเพื่อสงสารเขา
ฮะ
อุดแล้วเขาจะออกมายังไงทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวมันก็ไปโผล่รูอื่นได้ มันเดินไปทั่ว
แต่มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะสงสารหาอะไรกินอ่ะ
ใช่ท่อระบายน้ำมันมีเศษอาหารไงบางทีอะ
อ๋อแล้วถ้าตัวใหญ่จะขึ้นได้ไหมนะ
ขึ้นไม่ได้แล้ว เนี่ยถ้าเดินออกไปอ่ะมันมุดลงรูเลย
ดีมันมีเงินมีทองอยู่ในบ้าน
ตัวยาวอะเนาะ บีอยากไปกระติกดิเดี๋ยวมันลง เป็นลายเลยอะ นี่จะบอกอะไรให้ว่า ตัวเงินตัวทองเนี่ยมีหลายชนิดนะ มันขึ้นอยู่กับลายแล้วมีชื่อเรียกต่างกัน แต่ลายแบบนี้แถวบ้านเราเรียกว่าตัวเงินตัวทองแล้วมันก็จะมีแบบอื่นอีก เนี่ยบ้านเรามีสัตว์เลี้ยงไหมบี
ใช่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพิ่ม
ดูเล็บเขาได้เห็นปะ เล็บยาวเลยอะ
เออแล้วก็ไม่ไปไหนเนอะอยู่เนี้ยหลายวันแล้วเนี่ย
ไม่ไป
มาจากไหนอ่ะ
มันก็มาแหละ
มุดตามท่อเหรอ
โอ้ยมันมองแม่บี แม่บีกระดิกตัว
หายใจดูดิดูคอดิ โผล่พองเข้าพองออกพองเข้าพองออก
วันนี้ได้เห็นชัดๆแล้วนะครับหลังจากวันนั้นเห็นแต่หัวนะ
อืม
มองบีอะ
ขึ้นมาอัปเดต
บีอะอย่ากระดุกกระดิกสิ แม่บีเดี๋ยวแม่บีจะโดน ยุกดิกให้มันกลัวทำไม หางยาวเฟ้ยเลย
สายตาดีเหมือนกันเนาะ
ตาดี
เออขนาดเราแอบมองอยู่ตรงหน้าต่าง
แต่มันมัน มันน่าจะคำนึงถึงเสียงเป็นหลักถ้าเรากระดุกกระดิกนี้คือมันมันมันไม่ยุ่ง
บีมมาดู
บีมอย่าเสียงดัง
บีมมาดูเนี่ยเออดูคอเขาดิบีมดูคอให้ใจดิ
บีม
พองยุบพองยุบ
จะอะไร บีมมาทำไมมาแล้วไปมาแล้วไป
นี่เขาแบบแอบแบบว่าอาบแดดอยู่ตรงรูเพื่อที่ว่าเตรียมพร้อมใครออกมาเขาก็มุดลงไปเลย
ใช่ใช่ พอยังยนโฉมพอยังจะทำให้ลงไปแล้ว
ทำให้ลงไปไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องของเขาดิ
เขากระจกไงเขาได้ลงอ่ะ
อยากนอนให้เขานอนไปดิ ไปเคาะทำไม
นี่ตัวใหญ่ๆนี่ฟาดห่างเจ็บนะ
ดูห่างอย่างกับจระเข้
ตั้งชื่อให้บีมตั้งชื่อ ขึ้นมาบ่อยบีตั้งเงี้ยอ้าอ้าอ้าปากอ้าปาก
อะหาวหาว โอ้โหลิ้น
โอ้โหลิ้นโอ้โหยาวมาก เอาจะลงแล้วจะลงแล้ว อ่ะไม่ลงไม่ลงนอนก่อนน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 อนบอกขออาบแดดก่อน
นอน
เอาหลับแล้วนะบี
<laughs> น่าจะหลับ นอนแล้วไม่สนใจแล้ว
เอาจะหลับตาแล้วว่า
จะนอนแถว
เอาหลับจริงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
นอนใกล้ๆท่อเพื่อที่จะได้หนีง่ายไง
จำได้ว่าว่าตอนต้นจามจุรีหลังบ้านยังอยู่อะที่มันนอนอยู่บนต้นไม้
ใช่ นอนหลับบนต้นไม้ไม่ตกด้วย
เดี๋ยวป๋าจะออกไปดูดูดีว่ามันจะมุดลงท่อไหม ค่อยๆเดินนะ ต้นกุหลาบบังอยู่โอ้ยไปเลยอะ มุดลงไปเลย โหมันดีมากเอาไฟฉายมาส่องดูดิเห็นไหม มันน่าจะอยู่ในท่อสีฟ้าๆแล้วนะครับ